สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.3 ทุกคน วันนี้นะคะพบกับคุณครูรอฮนาเจ๊เงาะในรายวิชาภาษาไทย วันนี้ขอนำเสนอเรื่องคำที่ใช้รอหันค่ะ ให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือเรียนวิชาภาษาไทยในหน้า 119 ค่ะ จะพบกับเรื่องคำที่ใช้รอหันนะคะ รอเรือสองตัวเขียนติดกันอ่านว่า รอหันนะคะนักเรียน รอหันมีหน้าที่อะไรบ้างหนึ่งนะคะ รอหันทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศค่ะ และสองค่ะ รอหันทำหน้าที่เป็นตัวสะกดในมาตราแม่กนค่ะ การอ่านคำที่ใช้รอหันนะคะ มีหลักการ 3 ข้อด้วยกัน ดูข้อที่ 1 นะคะ เมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะ และไม่มีตัวสะกดนะคะ ให้อ่านออกเสียงเป็นไม้หันอากาศนอหนูเสมอ ดูตัวอย่างนะคะคำว่า หรรษา หรรษานะคะหอหีบรอหันทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศนอหนูคำนี้ก็เลยอ่านเป็นหออะนอหันนะคะดูตัวอย่างต่อไปคำว่า กรรไกร บรรดา มัญญาตและมีตัวอย่างอื่นๆอีกนะคะเรียนสามารถไปค้นหาจาก Google หรือหนังสืออื่นๆได้เลย ข้อ 2 นะคะ เมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะ และมีตัวสะกดนะคะ ให้ออกเสียงคำนั้น เสมือนว่ามีไม้หันอากาศนะคะกำกับอยู่กับตัวสะกดนั้นๆค่ะ ดูตัวอย่างนะคะคือคำว่าพักค่ะพออะกอพักนะคะ อัด สับ และวันค่ะ ข้อ 2 นะคะ รอหันทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศค่ะ หลักการที่ 3 นะคะ เมื่อเราเจอว่ารอหันนะคะ อยู่หลังพยัญชนะ และมีตัวการันกำกับที่ตัวสะกดนะคะ ให้ออกเสียงเป็นไม้หันอากาศนอหนูเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือออกเสียงเป็นแม่กนนั่นเอง ดูตัวอย่างนะคะคำว่าขัน อัศจรรย์ สังสรรค์คำเหล่านี้นะคะเป็นไงคะ ขัน จัน สันออกเสียงเป็นแม่กนทุกคำเลยค่ะ และในคาบนี้นะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดในหน้า 120 ให้ทำด้วยนะคะ เรามาดูโจทย์กัน ข้อ 1 นะคะ เขียนคำอ่านจากคำที่กำหนดให้ มี 5 คำด้วยกัน บอกใบ้ว่าคำเหล่านี้นะคะทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศกับนอหนูนะคะ ดูข้อ 1 คุณครูอ่านให้ฟังก็ได้ กัน คัน สวรรค์ พรรษา สรรพสิ่ง หน้าที่ของนักเรียนคือเขียนคำอ่านให้ถูกนะคะ คุณครูก็เฉลยไปแล้วหนึ่งข้อนะคะ คือข้อ 1 อ่านว่ากัน เวลาเขียนคำอ่านนะคะ เขียนให้ตรงมาตราเลยนะคะ ก อะ น กันค่ะ ข้อ 2 ค่ะ เลือกคำจากคำอ่านที่กำหนดให้ แล้วนำมาเขียนลงในประโยคให้ถูกต้อง และคำสั่งเพิ่มเติมค่ะ เมื่อเราเลือกคำแล้วให้เราโยงเส้นไปตรงคำอ่านของคำเหล่านั้นด้วย ข้อ 1 นะคะ มีนาอ่านอะไรนะคะ เรื่องขุนช้างขุนแผน ข้อ 2 ลุงขับรถ จุดๆๆ ไปส่งของในตัวเมือง ข้อ 3 ค่ะ ปุยฝ้ายใช้อะไรคะในการตัดกระดาษเป็นรูปสัตว์ ข้อ 4 ค่ะ กมลซื้อบ้านแห่งหนึ่งแถบชานเมือง ข้อ 5 ค่ะ ไม้ยมกค่ะ เป็นเครื่องหมาย เฉลยไปเลยคือเครื่องหมายวรรคตอน ทีนี้ครูก็โยงเส้นไปที่คำอ่านนะคะ วรรคตอน ว อะ ก วรรค ต อ น ตอน ทำแบบนี้นะคะ สี่ข้อที่เหลือนักเรียนทำเองนะคะ เรามาดูวิธีการส่งงานนะคะ งานวันนี้ฝากคุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งในไลน์ส่วนตัวของคุณครูเท่านั้นนะคะ ย้ำไลน์ส่วนตัวเท่านั้น ฉะนั้นใครลงในโน้ต คุณครูอาจจะไม่มีการตรวจนะคะ เพราะครูจะไม่เข้าไปดู และสำคัญคือพิมพ์ชื่อ นามสกุล ชั้น และเลขที่ทุกครั้งนะคะ แล้วก็เริ่มส่งตั้งแต่ 16 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปค่ะ นักเรียนคะ อย่าลืมส่งกันมาเยอะๆนะคะ นักเรียนจะได้ไม่ต้องสะสมนะ เพราะเรายังต้องเรียนอีกหลายคาบเลยทีเดียว สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้นักเรียนสู้ๆค่ะ คุณครูเป็นกำลังใจให้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย